แล้วมันบอกว่ามันต้องรอคุยกับมึงก่อนอะ
อ่ะแล้วรถให้มันให้มึงยัง
ยังยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้
จิบหายละ อยากรู้หรือเปล่า
อะไรวะ อะไรอะไร
ไอ้เจ็ดนี่คนที่จูนรถกับลุงสองรอบอะ
อ่าทำไมอ่ะ
ก็คือ กูต้องเล่าแล้วนะ
อืม
เล่าเลยเล่าเลย
มันมันโดน เจ เค ออกปล้น
อืม
แล้วก็คือมันจับได้ไงมันไปจับได้แล้วมันก็เลยทะลึ่ง ทะลึ่งโพสต์ว่าแบบ เจ เค ออกปล้นอยู่ แล้วไอ้คนที่ปล้นอยู่อ่ะก็ไม่พอใจก็คือมาเรียกมาเรียกมันห้าแสน
อ่า
เรียกมันห้าแสนแล้วก็อะไรนะรถอะไรประกันนะ
อืม
อ่าสุลต่าน
สุลต่านอะไรอย่างงี้
หมายถึงคนในแก๊งเราเหรอ
เอาง่ายคือเรียกอ่ะมัน ใช่คนที่แก๊งเรามันเป็นประชาชน
แล้วใครคนปล้น
อ่าจิมีจิมเบครับมีจิมเบแล้วก็
คนปล้นมีใครบ้าง
ยังไม่คุยงอน
โชคครับ แล้วก็อีกคนนึง
ใครอีกอะ
อันนี้อย่าเพิ่งไปบอกมันนะว่าผมรู้แล้วอ่ะ อีกคนนึงก็เป็นคนที่ผมไว้ใจที่สุดครับคือผมไปถามหาไปถามเรื่องกับมันมันบอกไม่ใช่มัน ผมก็เลยผมก็เลยพามันออกออกไปออกไปหาไล่หาไล่โจรคือไอ้จวนครับ
ใคร
ก็คือเป็นเพื่อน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 ผมเองแหละครับแต่เพียงว่าผมผมสงสัยมันเพราะว่าทะเบียนรถมันทะเบียนมันใช่ไหมผมก็เลยไปละไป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 หามันจะแทงมันแล้วแหละ
อ๋อมันมาด้วย อ่ะฮะ
แต่คือผมผมไม่มีหลักฐานไงมันบอกไม่อยู่รถรถมันโดนขโมย ตอนนี้วันนั้นผมถามจิมแล้วจิมบอกว่าใช่มันมันก็ไปด้วย คือทุกทุกเหตุการณ์ที่ผมที่ผมแบบไปไปตีกับเจไปตีกับพวกโชคกับจิมเบย์ครับมันอยู่ง่ายมันเอาง่ายมันมันอยู่ฝั่งจิมเบย์ครับ แต่เพียงว่ามัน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 มาช่วยผมนั่นเองเพียงแค่ว่าเอาเอาง่ายมันมันถือมีดจ่อหลังผมตลอดเวลาง่ายไอ้จวนอะ
อ่า ก็คือไอ้แล้วไอ้เจ็ดก็เลยมาเล่าให้ฟังทีนี้ก็เลย ก็เลยเคลียร์ให้ก็คือ เอาของอ่ะคืนให้หมดแล้วก็เอาสองแสนซึ่งไอ้เจ็ดอะให้มาแล้ว คือให้ให้ให้ผมมาสองแสน
หมายถึงไอเนี่ยไอเนี่ยให้แก๊ง
ใช่ครับ
ใช่ให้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 อยู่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 ที่ผมเนี่ยสองแสนแล้วก็ให้คืนให้หมด
ไม่ ไม่ใช่
แล้วก็
มึงไปให้ไอ้เหี้ยไอ้พวกที่ปล้นอ่ะมาให้เขาห้าแสน
อ่ะ
แค่นั้นอ่ะ
ก็ของที่มันโดนปล้นไปก็หลักแสนใช่ปะ
ใช่ครับ
ต้องร้องไห้ทำไมอ่ะเฮ้ย
ไม่ไม่ร้องไห้แค่เสียเสียใจกับจวนเฉยๆว่ะเอาจริงนะ
ไม่ไอไอคนไอไอ
เอ้ยไม่เป็นไรมึงใจเย็นมึงใจเย็น
เจเค ที่ปล้นไปอ่ะเอามาคืนให้ห้าแสนบอกกูสั่ง
ใครบ้างนะ
ใครนะไอโชคกับจิมเบย์เหรอ
ใช่เอามาให้เอามาให้มึงห้าแสนฮะไม่
ใครนะโชคจิมเบนะ
แล้ว
ห้ามรวมเงินแก๊งให้พวกมันไปหามา
ไอจูวอนอ่ะจูวอนมันไม่ใช่จูวอนเป็นมือขวามึงนี่แจ็คใช่ปะ
ผมเรียกในดักแชทได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
จูวอนอ่ะ มัน
มันทำทำทำของส่งให้อยู่ใช่ใช่
เป็นคนส่งเพชรให้มึงนี่ แล้วจูวอนเอาไงกับมันอ่ะ
ให้ผมเรียกไหม
ไม่รู้แต่ว่าคนคนใน
ก็
เรียกเขาเคลียร์กันเอง
แก๊งกูอ่ะ
เอา
ให้เขา
ต้องให้ห้า
คนของเราก่อนนะเอา
เคลียร์กันเอง
แสนใช่
คนของเราก่อนโอเค
ผมผมเรียกในดักแชทไปแล้วว่าโชคกับจิมเบ
เอ่อเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวตามไอจิมให้
ใช่
ไม่จอร์จเรียกในดักแชทไปแล้วนะน่าจะเห็นกันแหละ
โอเค โทรดีกว่ามันน่าจะเร็วกว่า
อ่าโอเคอยู่หรือเปล่ากันเนี่ยอยู่กันหรือเปล่า
เพราะว่า มันปล้นมันพลาดให้คนอื่นจับได้ให้มันไปจ่ายให้เขาห้าแสนแค่นั้นอ่ะ
เชี่ยเกาะหาย
โดนอะไรไปบ้างอะโดนไปเยอะเหรอ
เหลือเยอะไหม
อืมล็อกพิกรวมเออล็อกพิกแปดอันครับแล้วก็เพชรฟ้าหนึ่งเศษไฟฟ้าหนึ่งครับก็รวมๆแล้วก็แสนกว่าครับ
พี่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 ชี้เลยเดี๋ยวผมมา
ใช่เหรอแปดอันฟ้าหนึ่งแสนเลยเหรอวะ
มันมันมันเม็ดละหมื่นเจ็ดอะแจ็คตอนเนี้ยก็คือถ้างัดหมดนั่นก็ห้าเม็ดอะ แล้วก็ไหนจะเงินแดงแล้วก็ยายครับ ก็รวมๆของที่โดนปล้นไปอีกพวกเงินโทรศัพท์แล้วก็มีเหล็กห้าร้อยจากน้องอีก น้องก็
มีเหล็กเหล็กห้าร้อยตัวมันเก็บไว้สามร้อยไหมเหรอ
ไม่ครับมันปล้นพลาดมันปล้นพลาด ถ้ามันปล้นมันก็ต้องเนียนๆหน่อยถือว่าให้มันรับกรรมไปห้าแสน
ไม่มีครับมีแต่
รับแก๊งผมอย่าจนเลเวลหนึ่ง
สามหนึ่งสองครับ
ใครก็ต้องอย่าพลาดอย่าโดนจับได้
ผมไม่ไม่เต็มนะในตัวไม่เต็ม
คลิปอะไรคลิปอะไร ได้ได้ได้จอข้างก็ได้เนี่ย
ขอได้เลยพี่
เป่าลี่ห้าแปดห้า ห้าแปดห้า
ก็ก็อารมณ์มันจริงแหละจริงๆอะยอมรับเลยว่างั้นอะ
ผมโพสชื่อแก๊งมันก็เลยนี่ไง
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นการโพสชื่อแก๊งไปเลยไง
ผมไม่ฟังครับผมไม่ฟังผมไม่ฟัง
ไม่ไม่ได้ถามไงว่าใครเป็นคนออกปล้นไง ก็ไม่รู้ว่าถามได้ไม่คิดว่าเขาจะบอกชื่ออะไรเงี้ย
นี่แหละพอมึงโดนปล้นเสร็จอะกูไปตีใช่ป่ะสองทีติดเลย
พลาดก็คือพลาดครับ ไอ้แจ็คแม่งไม่เสกกับบวกห้ามันอีกเหรอวะไอ้เหี้ย
ยังนั่นดันมันไปยี่สิบสามสิบทีแล้วที่ให้มันไปอ่ะ สามสิบทีอ่ะไม่ยังไม่ติดอ่ะ เงินประมูลหายหมดอ่ะของกูอ่ะ
ไหนดูหน่อยดิไหนดูหน่อยดิ ลงพี่แจ็คติดติดแล้วอ่ะ
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
ดูหน่อยดิเขาดิปืนทองอ่ะปืนทองอ่ะ
เอาดิ
เอ๊ะไปไง
ปืนทองไอ้สัตว์
เอ๊ะไอ้เหี้ยติดสักที
พี่พี่ติดติดติดแล้ว
ชิบหาย
คือคือคือรถผมเลยนะพี่พี่พี่รถรถ
สองสี่หก
แจ็คแจ็ครถรถพี่รถ เพ่ เพ่
โอ้เฮียนึกว่าจะได้คืนเยอะเหลือชุดหนึ่ง
ตอนนี้อะไรเหลือสามล้านเมื่อไหร่บอล
ไม่ไม่ขอรถหน่อยดีขอรถหน่อยดี
ขอบคุณครับนะ
เอาไปเลยน้องเอาไปเลยน้องเอาไปเลยน้องพี่ดัน
เซิร์ฟไปซื้อเต็นท์มาดิกูจะหลับ
เฮียโคตรเท่ยิงยางแตกได้เฮ้ยอยากมีปัญญาบ้างว่ะ
ไม่ผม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 ไม่ฟังเว้ยว่ามันจะทำผิดหรือว่าใครจะมาด่าหรือว่าเฮียอะไรแต่แค่ว่ามึงพลาดมึงก็จ่ายเขาห้าแสน เรื่องด่าเฮียอะไรมึงค่อยไปว่ากับเขาอีกทีหนึ่งกูไม่สนแต่เนี่ยกูสนแค่ว่ามึงปล้นพลาด ไม่แจ็ค
มึงเป็นไรครับ
ฮะ
มึงเป็นไรอ่ะ
เปล่า
แจ็คติดติดแล้วเหรอ
เออ
ติดแล้วครับ
น่าจะวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
ที่ที่สิบ
ดี
ทีเดียว
ดีใจด้วยครับแจ็ค
โหครับ
ดีใจด้วยครับ
โคตรน่าดีใจอันเนี้ยอันนี้โคตรน่าดีใจอ่ะ
ไม่อยากให้เหนื่อยแล้วสงสารหลายวันแล้ว
ลุงคิดไงที่เขาดราม่าเรื่องบ้านเหมือนแฟมอืมไม่รู้ว่ะ ไม่รู้อะก็ไม่เป็นไรมั้งก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ที่แก๊งเรามีกี่คนวะ
เพราะหลายๆอย่างมันอาจจะแบบ
หกคนในสัตว์
คิดเหมือนกันก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแบบแนวทางเรื่องบ้านเหมือนกันอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่แค่ว่าวิธีการเล่นนู่นนี่นั่น อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ <coughs> มันไม่ได้มีขะมันอ่ะบ้านอ่ะมันมีฟังนะ บ้านอ่ะ มันมีขายถ้าอ่ะเข้าใจครับว่าบ้านอ่ะมีขาย แต่ระบบวิธีการเล่นอ่ะ เราเป็นคนคิดนึกภาพไหมฮะอ่ะบ้านมีขายถูกต้องครับ บ้านในเกมมันมีขาย มันมีขาย แต่หมายถึงระบบระบบวิธีการเล่นมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่านู่นนี่นั่นหลาย ๆ อย่างนึกภาพออกไหมครับ มันเหมือนกันอะมันเหมือนกันอยู่แล้วทุกเซิร์ฟอะมันเหมือนกันอยู่แล้ว บางทีมันคือหลาย ๆ อย่างอะมันมีขายบางคนทำมาขายนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ แต่วิธีการคิดวิธีเล่นนู่นนี่นั่น เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ คุณก็เอาไปต่อยอดให้มันดีขึ้นนะละกันนะฮะเอาไปต่อยอดให้มันดีขึ้นละกันแค่นั้นเอง ผมอาจจะทำมาไม่ดี คุณก็ไปต่อยอดก็ได้อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เข้าเข้าเดี๋ยวลาบครับ
ลงด่วนเลย
ได้แล้ว
เออ
อ่ะเข้าไปเข้าไปอะไรนะพี่ตีบอกว่าลุงเสือกอะไรนะพี่ตีด่าลุงเสือกเลยเหรอ
ไม่ใช่ ลุงเขาบอกไอ้นี่เรื่อง
เอาจริง ๆ นะ ต่อให้ทำเหมือนกันอะไรก็แล้ว แต่มันก็อยู่กับที่คนในประเทศด้วยซ้ำนะครับ อย่าไปดราม่าอะไรกันเยอะเลย มันก็อยู่ในคนในประเทศอะว่าเขาจะเล่นออกมารูปแบบไหน ต่อให้เขาเหมือนเราคนในประเทศเขาก็ไม่เหมือนเราอยู่ดีนะครับ อย่าไปดราม่าเลย แต่ว่าอะไรที่มันแบบเหมือนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยก็แบบมาขอกันหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเรื่องแบบเราก็คิดไอเดียของเรามานู่นนี่นั่นก็มามาบอกกันหน่อยก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็อย่างเหมือนวอตอ่ะมีสไลด์ใช่ไหมล่ะมีสไลด์อย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนคิดเห็นไหมผมก็ไปขอมาวิธีเออขอชุบได้ไหมก็ไปขออนุญาตให้มันถูกต้องอะไรประมาณนี้ฮะขออนุญาตให้มันถูกต้องเพราะว่าการที่ขโมยไอเดียกันอ่ะมันมันมันไม่ดีเว้ยอย่างวอตเนี่ยมีชุบมีปั๊มมีสไลด์ผมก็ไปขออนุญาตทางวอตมาเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับทำอะไรให้มันถูกต้องคือ หลาย ๆ อย่างอ่ะเข้าใจว่าปั๊บอ่ะอาจจะมีขายอ่ะมีขายอ่ะมีขาย มีขายแหละ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันมีขายแต่ว่าทางวัดอะเป็นคนคิดนึกภาพไหมฮะเขาเป็นคนคิดมาวิธีเล่นของเขาเราก็ต้องขออนุญาตเขาประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ขายยาพร้อมขายไปขายมียาปะ
มีวันนี้ฮะอันนี้บอลขอบคุณมากๆน้อง เอ็ก เอ พันหนึ่ง
พี่พี่
น้องชาย
ผมมาพี่พี่ไม่คืนผมจริงเหรอพี่แจ๊ค
คุณอาติ
ไปเอาเป็น
ไอบอลไอบอลไอบอลมึงดูคนสักเหมือนมึงเว้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยเหมือนมึงจัดมันเอารอยสักไป
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
ใช่เหรอ
แม่แมมอ่ะแม่แมมอ่ะ
โอ้
เนี่ย
ผมไม่เห็นรอยสักอ่ะ
แต่เวลาจะโพสต์อะไรหรือว่าหลาย ๆ อย่างครับเอ่ออย่างอย่างกรณีเนี้ยกรณีแบบหนึ่งก็ได้เออเซิร์ฟผมเหมือน fam อะไรประมาณเนี้ยอย่าอย่าโพสต์อะไรที่มันเหมือนกันเลยนะครับ ทุกประเทศไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้ว ระบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าพูดว่าเหมือนประเทศอื่นอย่าเอาประเทศอื่นมามาแอบอ้างอะไรประมาณนี้แค่นั้นคุณก็เป็นประเทศของคุณเองคุณมีสไตล์ของคุณเองเว้ยที่คุณจะทำเชื่อผมดิส่วนตัวผมอ่ะผมทำเซิร์ฟอ่ะสิ่งที่ผมอยากเล่นอ่ะ ผมเอามาลงมาเล่นนึกภาพไหมฮะสิ่งที่ผมอยากทำอ่ะหมายถึงเรื่องแบบเกาะลอยฟ้า น้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าผมอยากเล่นไง เจ้าของประเทศอยากเล่นอ่ะแค่นั้นอ่ะสิ่งที่แม่งอัปเดตที่อะไรในประเทศอ่ะคือเจ้าของประเทศอยากเล่นเว้ย
พี่ก็นั่นแหละนะนะพี่นะ
ไม่ เข็ดไงบอล
อ่าพี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเนี่ยกูผูกพันกับพวกมึงจังเลยอะแบบคือเดี๋ยวกูต้องไปเอาอีกสิบสี่ล้าน
แล้วก็มันมีกรณีนึงเห็นเห็นดราม่ากันนิดนึงอยู่ที่ว่าว่า ระบบเหมือน fam ขอขออนุญาต fam เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยคือมันมันมันไม่ได้นะ มันไม่ได้ไอ้เฮียเอ็มก็มาบอกเคียอะไรวะพี่อะไรประมาณเนี้ย
เครื่องสองเครื่องสองเจวางหน้าตัวแรง
ไอ้ตั้มมึงเหนื่อยปะวะ
คุณมาหนึ่งพันม้าหนึ่งพันม้าพี่หนึ่งพันม้า
อาตั้มมึงเหนื่อยปะอยู่กับมันอะมึงเหนื่อยปะ
นิดนึงพี่แจ็คพอมีมีกระสุน
ประมาณนั้นประมาณนั้นใครจะทำอะไรเหมือนกันอ่ะ ก็ทำไปเถอะอะไรประมาณนี้ก็ ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ ประเทศมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถทำให้มันดีขึ้น ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจละกันอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงแบบเฮ้ยเซิร์ฟเราแม่งแบบว่า อาจจะไม่เหมือน fam อาจจะอัปเดตระบบให้มันดีขึ้นกับ fam อะไรประมาณเนี้ยอย่าไปอย่าไปเหมือนอย่าไปเหมือนใครเลยฮะทำประเทศของคุณให้มันดีขึ้นแค่นั้นก็พอแล้ว แค่คุณสนุกกับการทำประเทศ มันก็โอเคแล้วครับ ให้คนในเมืองสนุกกับสิ่งที่คุณทำแค่นี้มันก็ happy แล้ว
ลุงจะไปวันไหนครับ
งอมงอมจัดบวกสาม
อืมเป็นการพูดที่ดูงงๆกูก็งงว่ากูพูดอะไรไปเหมือนกันตอนเนี้ยอืมผมก็งงอ่ะเอาแค่ว่านั่นแหละประเทศทุกประเทศแม่งไม่เหมือนกัน มันมีสไตล์ของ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 ตัวเองแค่นั้นอ่ะอย่าไปเหมือนใครเลย คุณจะทำเหมือนใคร อย่าไปเหมือนเว้ยแค่นั้นอ่ะทำเป็นแบบฉบับของคุณอ่ะ แต่อย่าไปทำประเทศเหมือนลุงแถวบ้านแค่นั้นนะก็พอแล้วครับ ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาราธอนซะนานเลย แล้วพวกไอ้โชคมายังอ่ะมึงเรียกพวกมันมาดิ
อยู่หรือเปล่า
มันไปปล้นเขาอ่ะแล้วโดนเขาจับได้อ่ะ แล้วนี่แก๊งเราเริ่มออกปล้นแล้วเหรอ
เหงาหรือเปล่า
แล้วมันไปปล้นที่อะไรให้เขาจับได้อ่ะ งงอ่ะ
เหี้ยมันหลอกไอ้เหี้ยเอ็มมันหลอก
กล่องสุ่ม
มัน
อันนี้จริงป่ะครับ อันนี้จริงป่ะ
จริงจริงแต่แต่มันสุ่มนะมันมีฟูเรีย
ไม่ไม่ไม่หลอกหลอกควายหลอกควายไปเจอไปเจอเอากล่องสุ่ม
ใช่ล่ะหลอกควายใช่ปะล่ะ
แล้วทำไมไม่เอาสามห้ามาลงอ่ะเอ็ก
ไม่ไม่ไม่กระเป๋า
เชี่ยแหละโบกินี่
เฮ้ย
ไอ้สัส
หวัง เอาแล้วมึงเป่าแพ้กูแล้วไอ้หวัง
เล่นเหี้ยอะไร
ดูดิ
ใหญ่เขาเล่นกันนะ
เป่า ไม่มีเป่าเล่นอะไร
ค่ายยิ่งอยู่เนี่ย
อะไร
ลุงครับลุงลุงลุงช่วยได้ครับลุง
อะไร
อะไรวะ
เป่าชุบแพ้กูอ่ะ
อะไร
บอกว่าเป่าชุบแพ้ขายขายกล่องจุดให้ล้านห้า
ผมยังไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้นะผมก็เดินเดินมาเป่าเล่นด้วย
ไม่เราพูดกันไว้ที่หน้าหน้าบ้านซาเวดไงแล้วก็จบแล้วมันก็
กอกจบแล้วจบแล้วกลับกอกจบแล้วหวังเอ้ย
ราคาทุนยับแล้วเนี่ยลุง
มาล่ะ
มันไม่เกี่ยวกับขาดทุนหรอกได้
มันขึ้นอยู่กับคำพูดมึงอ่ะ
ไอ้บอลก็เป็นพยานได้ใช่ป่ะบอลมันพูด
ไอ้เหี้ยมึงมึงเด็กเท่านี้มึงยังขาดคำพูดมึงยังไม่มีค่าเลยโตไปจะเหลืออะไรอ่ะ
บอล มึงมึงซื่อสัตย์มึงพูดดิมันพูดเปล่า
ไอ้บอลไอ้บอลเจอกูเดบอล
มันวางวางวางพูดว่าอ่าเป่าสามสามเกมถ้าแพ้ก็
มันไม่ได้พูดมันไม่พูดสามเกมเฮียนี่เหลี่ยมเฮียนี่เหลี่ยม
เหลี่ยมไม่เหลี่ยมผมจะโกหกทำไมอ่ะนะ
มาดิมาดิสามเกมมาดิ
ไอ้หวัง
มามามา
ไอ้หวังมาดิ
เมื่อกี้
ไอ้หวัง
จบแล้วนะ
ไอ้หวังมามานี่มาฟังทิกมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มานี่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 
เฮียทำเป็นเซียนยังโดนกูอยู่
ชีวิตกูเดิมพันอีกแล้ว
รู้ไหวทั้งหมดไปชุบอ่ะมันเชิงมันต่างกัน
เอาเดี๋ยวดิ
อย่าไปแบบอะไรดราม่าเยอะเลยนะครับปล่อยปล่อยผ่านไปบ้างนะครับปล่อยปล่อยผ่านบ้างเรื่องอะไรต่างๆอ่ะถ้าคุณรู้จักคำว่าช่างแม่งอ่ะมันจะอะไรดีขึ้นไหมคือมันหนักหัวสมองไอ้เหี้ยดราม่าไม่หนุกหรอก
พี่ตีพี่ตี
อ่ะ
โอเคนะงั้นมามามาเริ่มเดิมพันสัญญาใหม่เลยเอา
อะไรอะไรกูนำมึงหนึ่งศูนย์มึงอะไร
อ่ะงั้นเริ่มมาก่อนนะ
ไอ้เต๋มัน
ผมแพ้ถ้าผมแพ้สามเกมคือผมผมให้
เฮ้ยมึงเจอกับมือหนึ่ง เจ เค ไหมกูป่ะ
ฮะ
พี่ตีอะค่อยค่อยขอบตรงนี้ก่อนอ่ะลง
เอาไปชุบกันดิ
ไป
กูมี
จะพูดอะไร
กูจะมีเงินประมูลรถป่ะเนี่ย
วางอะไร
เอ่อสามเกมนะครับเมื่อกี้น้าได้ไปหนึ่ง
นำหนึ่งศูนย์อ่ะ
หากว่าน้าแพ้ผมอ่ะน้าซื้อสองล้านนะแต่ถ้าน้าชนะผมผมขายให้ล้านห้าโอเคป่ะ
อ่าโอเคโอเค
โอเคก็ตามตกลง
อะไรพยานพยานมาพยานเต็มตึ้งอ่ะ
ผมเจาะกันไกลนะผมเจาะกันไกล
โอ้ยน้องไอ้เหี้ยมึงเชิญกับกูคนละต่างมันต่างกันเยอะ
ผมเจาะกันไกลผมเจาะกันไกล
อย่าไปเล่นเชิงเขาดิจิตวิทยา
ผมเจาะกันไกล
ขอมาเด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 
ผมออกกระดาษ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 
เชิญมันต่างกันเยอะอุ้ยเสมอว่ะ
ไอ้หวังกูบอกว่าไง
บอกคอนบอกคอนผมบอกคอนผมบอกคอนนะผมบอกคอน
โอเคโอเคโอเค
ตั้มตั้มเนี่ยมันเช้าอ่อน
เป็นไงเพื่อนผลเป็นไง
เอ้ยกัดสินแล้วเว้ยสองสองเว้ยบอล
สองสองแล้วใช่ไหม
วัดไปวัดไปวัดไปน้องวัดไปวัดไปวัดไป
อย่าลืม
เรียบร้อย
อย่าลืม
เฮ้ยเฮ้ยเมาส์เมาส์กูไปคลิกโดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพยานเต็มเลยนะพยานเต็มเลย
เมาส์กูไปคลิกโดนเมาส์กูไปคลิกโดนจริงไม่เคยเหลี่ยมอยู่แล้วไม่เคยเหลี่ยมอยู่แล้ว
ไม่โกงอยู่แล้ว
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเมื่อกี้เขาเอามาก่อนเลย
อยู่แล้ว
จริง
เมาส์คลิกโดนเลยหวัง
เมาส์ไปคลิกโดนจริงจริงหวัง
ไม่ถ้ามึงถ้ามึงชนะนี่ก็ชนะเลยแต่ถ้ามึงแพ้เสมอ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าแพ้กูถือว่าเสมอ
ไอ้หวังคนที่อะไรอะมึงไม่ได้แพ้ตั้งไหร่หรอ
โอกาสอีกสองรอบหวังทิกเดิมทิกเดิม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละคือต้มตุ๋นเว้ยบอล
ไม่มีไม่มีโห
หวังโอกาสมีสองรอบเขามีโอกาส
พี่เป็นไงวะน้องไอ้เหี้ยพี่ถามหน่อยเถอะว่า
เฮ้ยส่งผิด
เอาเลยเพื่อน
เจลบหน่อยครับ
เหมออยู่แล้วดอกเนี้ยแล้วเดี๋ยวดวลดวลรอบชิงแล้วป่ะ
ปึ๊บ
ครับอ่ะจบจบจบนะ
แค่นั้นแหละ
จบนะมองไม่ตรงดีนะ
โอเคโอเคเฮ้ยมึงกับกูตาห้าแสนป่ะไอ้หวัง
อะไร
ร้อนร้อน
ร้อนแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มร้อน
โดนเหรอโดนเหรอ
เริ่มร้อน
เออแพ้แม่งดิไอ้เหี้ยตอนแรกชนะแม่งอยู่แม่งอยู่แม่งก็มา
ไม่นะนะฟังนะอย่าอย่าอย่าดูถูกสำนักเซนเซ
เลขเลขเลขหนึ่งสี่สี่ครับนะ
กูแพ้หวังแต่กูไม่แพ้มึงไงบอล
เออ
โอ้ยแอคอีกแล้วแอคอีกแล้ว
เฮ้ยมึงโดนไม้ไก่ตีหรือเปล่า
อะไรบ้าง
ไม้โนหนึ่ง
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
ถ้ามึงถ้ามึงชนะตีกูซื้อเลยสองล้านกูซื้อเลย
โอ้แม่โอ้เนี่ย
ไอตีเอาบ้าเต๋
เอาบ้าตีเอาบ้า
นาระเบิดเร็วมาซื้อก่อนเร็ว
กูแพ้มันอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่
ล้านแปดได้ป่ะล้านแปดขอเถอะ
ลุงลุงลุงแพ้เขาลุงจะให้คนไปขายหน้า
ล้านเก้าผมลดให้แสนหนึ่ง
โนหนึ่งอ่ะไม้อะเรื่องไม้อะ
เลขอะไร
หนึ่งสี่สี่
แต่พี่ตีอาจจะแก้สำนักเซนเซไม่เป็นหรอก
ตีผมไม่เคยเห็นพี่แบบกลัวใครเลยนะเว้ยเรื่องไม้
ใช่ใช่ใช่แต่พี่กำลังหวาดพี่กำลังหวาดกลัวไหมพี่กำลังหวาดกลัวพี่กำลังหวาดกลัวไม่พี่กำลังกลัวพี่กำลังกลัวพี่
เบื้องลึกในใจพี่หายไปไหนหมดพลัง
ลึกข้างในพี่
พลังในตัวพี่หายไปไหนหมดใช่
ตามเรียกอาจารย์โคฮีมาคุยกับเขา
เอ้ยตีปกติเองไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย
มึงเอาฮิวเมกาซอมาคุยกับกูดิ
อย่ามาตลกอะไรอย่ามาทะลึ่งอาจารย์โคฮีนะตี อย่ามาตลกกับฉันนะ
เอาอุด้งอาจารย์อุด้งมา
ไอตีไปสักล้านหนึ่งไปตีสักล้านหนึ่งไป ตีสักล้านหนึ่งไปเจอมันหน่อยดิไอ้เฮีย
ผมไม่มีตังค์
สักห้าแสนก็ได้กูจ่ายให้ มึงต้องชนะ
โอ้
มาดิ
ศักดิ์ศรีลุงศักดิ์ศรีลุงเลยนะพี่
ไปไหนวอร์โซนปะ
พี่ไม่เอาเหมือนพี่หยาม
สู้ไม่ได้หรอก
ทั้ง เจ เค มั่นใจในตัวพี่ตี
ถูกต้อง
โดยเฉพาะลุง
ไม่ได้
เขาเชื่อมั่นในตัวพี่ที่จะทำได้
เหมือนคริปโตไมล์อ่ะพี่ก็เหมือนคริปโตไมล์ตอนเนี้ย
เฮียบอลโดนเด็กโคตรแรงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอย่าพูดถึงเลยไปสัตว์เจ็บ
กูคือคริปโตรีบอร์นไอ้เหี้ย
กินตัวไม้อะไรก็ไม่รู้แต่กูรู้พี่ต๊
ตอนที่พุ่ง
งอมอะงอมกึกอะ
พุ่ง สู่โลกอ่ะ
ไม่ไม่ยังมี return พี่ตี
คริปโตไมล์รีบอร์นไอ้เหี้ย
ใช่พี่ยังเหลือปาเบงเทลพี่
ใช่ห่าน
ไม่แตก
ห่านของพี่ยังไม่แตกพี่
พี่ยังเหลือห่านพี่อยู่
ใช่
ไอ้ภูมิมันตีตำรวจกันอีกแล้ววะ
เอ้ยไปตีดีกว่าไป
บอกด้วยแม่งเลยตำรวจมันด่ากู
กูยิงให้ไป ไปเล่นเลยบอลกูยิงให้
เอ้ยมันเข้าเลเวลมากเกินไปแล้วป่ะไอ้ตีตำรวจเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่
จับแม่งสักหน่อยดีไหม
ไอ้ปล่อยให้พวกลูกกระจอกจัดการแล้วลุงลุงจะลงมือเองก็ได้นะ
เผื่อไม่เผื่อแบบว่า
ทำอะไรวะฟ้า
เสือพาย เสือพาย
ผีมาโก
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ไอ้ขอโทษเป็นเปล่า ลงประชาชนประชาชนครับลงเลยครับลงเลยครับ
นี่มันที่ของ
ลงที่แป้งเลยลงที่แป้งเลย
ไม่รู้
นี่มันพื้นที่ของประชาชนตำรวจลงมาทำไม เอา
ไม่ลุก
เอาดิ
บอลน้อง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บอลบอล
ตำรวจอ่ะ
บอลน้อง
ตีกันนี้
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยนี่เป็นพื้นที่ประชาชนตำรวจเข้ามาทำไมมีสิทธิ์ไร
โทษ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 
โทษทีครับลุง
แเขายังไม่
สวยลุงเฮ้ย
ไอบอลเราจกตำรวจได้ปะวะ
จกได้จกได้ทำได้ทุกอย่าง
อย่าไปโจก เขาอย่าไปโจกอย่าไปโจกอย่าไปโจก ไม่โจก
ตีพอตีตีค่าค่าทีก็พอ
แต่บอลไม่เดี๋ยวดูก่อน
เอออีแรงลมเทงไปดิ นั่นแหละ
เอ้ยมันกลัวเลเวลหน่อยเฮียเข้ามาสนามเด็กเล่น
กลัวหน่อยเข้ามาแบบเดินเล่นเฉยเลยเออ
เลย
ไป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 
ซื้อของซื้อของ
เล่นอะไรล่ะเล่นอะไร
ไอ้ตีไปห้าแสนไปเดี๋ยว
ชุดตีชุดตีตีค้อนตีค้อน
ไปเจอวอร์โซนไป
อะไรมึงจะซื้ออะไร
ผมขอเล่นแบบเลิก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 ได้ด้วยนะครับ
ชุดตีค้อน
เออรอบเดียวไป
ชุดชุด
ตีปะเอารถมึงไป
มันมีอะไรบ้างมันมี
กูรอบกูรอบเดียวอยู่แล้ว
ไม่เล่นเล่น ไม่ไม่ไม่แบบเกมเกมแบบเมื่อวานป่ะครับลุงสิบวินป่ะ
ห้าวินพอสิบวินเยอะไป
ห้าวินนะ
แล้วลุงมาไหนอะ
ถ้า ถ้าเล่นถ้าเล่นที่ผมขอเล่นร้านลุงเลยได้ป่ะลุง
ห้าแสนพอ
ไปพี่จัดพี่
มอเตโตโน่ครับลุง
ไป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 เอาเซโนโน
แล้วลุงไม่บอกตอนเดิม
แจ้งไว้แล้ว
เอา
ก็นะมึงจะเอาอีกมึงไม่เอาอีกเหรอ
เอาเอาเอา
กลับไปได้
ครับพี่ชาย
ทำงานเลี้ยงวัว
ไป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 
เดี๋ยว story story เดี๋ยวจะแอบไปที่วัดสักนิดนึงฮะเดี๋ยวรอแบบผมเคลียร์ชีวิตผมก่อน เดี๋ยวจัดให้ คือเอาจริงๆนะหลายๆคนนะที่เพิ่งแบบว่าอาจจะเพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆอ่ะจริงๆอ่ะอยากให้กลับไปย้อนดู story ต่างๆหลายๆคนอาจจะเห็นแบบตอนตีกันอย่างเดียวนะมันมี story ที่ที่มันสนุกมากๆนะแต่แค่ว่าช่วงนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลย spoil ไว้ก่อนถ้าย้อนดูสนุกครับแนะนำแนะนำแนะนำถ้าคลิปย้อนหลังผมไม่ไม่โดนลบนะไอ้เหี้ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้มากเลยตอนนั้นโดนลิขสิทธิ์ครับเลยต้องลบคลิปทั้งหมดทิ้งออกไปอ่ะเสียดายมากอุ้ยแม่งแรงมากเลยเว้ยแจ็คไอ้เหี้ย
คุมยากว่ะ
นิดหน่อยวะ
ปัดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ปัดอะไรขนาดนั้นนะมาเอาดูเดียวเด็เนี่ยโค้งเนี่ยเห็นปะ
ระบบจูนเรามันดีดีอยู่ครับเกาะถนนนะ
อ่าเดี๋ยวก็หาตัว
ขนาดรถไอ้เหี้ยตียังดาวไม่ทันอ่ะเห็นปะ
ใช่ใช่
มันจะเลี้ยวปัดปัดแบบเนี้ยแต่ก็ได้อยู่เว้ย
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง